อีกเรื่องนึงค่ะพี่บาวินที่เอามาฝากกันเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญเลย
ครับ เป็นปลือ
พอก่อนหน้านี้เรื่องกระท่อมเขาปลดล็อกแล้วจากยาเสพติดแต่ว่าบางคนพอเราจะเห็นว่าริมทางเนี้ยจะมีน้ำกระท่อมต้มขายใส่ขวด
ครับ ลดทางนะ <laughs> ครับ
ใช่แต่ว่า บางคนไม่ทราบว่าจริงๆน้ำกระท่อมที่ว่าต้มขายหรือว่าแปรรูปแล้วยังขายไม่ได้ค่ะ
ครับ แปลว่าพิษใช่ไหมนั้น
ผิดกฎหมายค่ะนายคารมก็ย้ำเตือนพ่อค้าแม่ค้าการต้มน้ำกระท่อมขายเนี่ยผิดกฎหมายจำคุก6
อ๋อครับ ครับ
เดือนถึง2 ปีปรับ 5,000 ถึง 20,000 บาทเลยค่ะโดยเรียกว่านี่นายคารมพลผ่อนกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่424แล้วก็430ออกตามพรบอาหารก็บอกว่าการกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายที่ระบุบัญชีแนบท้ายไว้หลายรายการและกระท่อมสารสกัดก็เป็นหนึ่งในบัญชีแนบท้ายรายการที่52ยังถูกจำกัดห้ามผลิตนำเข้าหรือว่าจำหน่ายนั่นเองค่ะ
อืม ซึ่งนายคารมก็ย้ำเตือนพ่อค้าแม่ค้าที่ว่าค่ายกระท่อมก็ต้องโรนะครับว่าใบทอมมันค่ายได้เฉพาะใบซดเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ย้ำนะว่าค่ายได้เฉพาะใบซดเท่านั้นแต่ถ้าตอมค่ายระวังจะโดนจับซึ่งการค่ายเทไม่ผิดกฎหมายนะจะมีดังต่อไปนี้ฟังให้ดีเลยนะครับ
ค่ะ
การปลูกสื่อค่ายตอนกระถอมค่ายใบซอสลำตอนมาแลดเป็นตอนอันนี้ไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าการต้มน้ำทอมถ้าเกิดว่าต้มแล้วกินเอง
ค่ะ เพื่อสุขภาพนะไม่พลือ
หรือ โดยเป้าหมายอย่างนั้นนะครับก็
ค่ะ
ทำได้หรือว่าถ้าจะแจกจ่ายกันโดยไม่ได้ค่ายอันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญย้ำเลยก็คือต้องไม่มีส่วนผสมของยาแก้ไอ
ใช่ค่ะเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าในขวดนั้นใส่อะไรไปมั่งก็เช็คไม่ได้ไม่มีฉลากวันก่อนเช้ากันก็ไปคุยกันที่ตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีก็จับกุมกวาดล้างไปแล้วสุราษฎร์ในซ่องไร่
ครับ ใช่ ครับ นะครับผมย้ำกันอีกทีนะครับว่าการต้มน้ำถ่อมค่ายผิดกฎหมายนะครับมีโทษตามมาตรา50จำคุก6เดือนถึง2ปีปรับ
อืม
5,000 ถึง 20,000 บาทอันนี้ท่านโฆษกนะครับท่านรองโฆษกก็ฝากกันมาสำหรับเรื่องของน้ำถ่อมจริงๆเราขับรถไปไม่ว่าจะไปไหนนะเจ้าแกลนค่ายน้ำถ่อมกันรอดจนเราคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องปกติแล้วไหม
ใช่ค่ะ นี่เขามาชี้แจงแล้วนะย้ำว่าผิดกฎหมายค่ะ
แต่นี่ ครับผมกับฝากกันนะครับพ่อค้าแม่ค้านะ
กวาดล้างจริงๆนะถูกจังหวัดตอนนี้ทั่วประเทศเลยเขาก็กวาดล้างกันอยู่ค่ะ
ครับค่ายไม่ปลือแต่ว่าถ้าทกจับต่อใดนะ นี่แหละ
จำคุกไม่คุมเลยนะคือตำรวจเขาบอกว่าต้องขึ้นศาลต้องอะไรคือตามกระบวนการเลยนะคะไม่สามารถจ่ายค่าปรับอะไรได้
จำคุก อยากหารายได้เอาแค่ใบตอมก่อน
ค่ะ